สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับการทำสไลม์ Monster นะคะ รอบนี้นะ ก็พี่จะลองทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาเริ่มเลยนะคะ เราจะเริ่มโดยแป้งข้าวโพดนะ คือพี่คุยไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ น่าจะเห็นที่พี่ทำพัง วันนี้ไม่น่าจะพังแล้วนะ ก็เดี๋ยวลองเริ่มด้วยการใส่แป้งข้าวโพดลงไปค่ะ เดี๋ยวจะทำนิดเดียวพอ เพราะว่า มันเสียแล้วเราอยากทำต่อ จะได้จะได้ทำได้นะคะ นี่เอาแป้งข้าวโพดใส่ลงไปหน่อยนึง แล้วก็ใส่น้ำลงไปหน่อยนึงเช่นเดียวกัน ได้ยังอ่ะ แล้วก็คนค่ะ คน คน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  เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ ก็จะใส่สีลงไปค่ะ รอบนี้จะใช้เป็นสีชมพูนะคะ สีชมพู นิดหนึ่ง โอ้โห นี่นิดเหรอเนี่ย แล้วก็คนค่ะ สีชมพูน่ารักมากเลย คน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  มันน้อยไปหรือเปล่า แต่เอาไม่เป็นไรลองก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เม็ดแมงลักแบบน้อยมาก ค่อยๆใส่ลงไปแล้วกันนะ แล้วลองดูว่ามันจะเป็นยังไง พี่ว่าพี่ไปเล่นกาวดีกว่าไหม <laughs> กาวจะง่ายกว่านี้ไหมน้องๆ รู้สึกว่ายากมากเลยอะ เสียดายเม็ดแมงลักก็รอบเมื่อกี้ อ่ะ สีสวยมากเลยค่ะ สีชมพูของเราเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาใส่เม็ดแมงลักกันรอบนี้ เมื่อกี้แกะถุงเล็กแล้ว รอบนี้ต้องแกะถุงใหญ่ละ เอาแบบว่าค่อยๆเทมากๆ อย่าเยอะ ค่อยๆเท พอก่อน แล้วก็ค่อยๆคนให้เขาดูดน้ำค่ะ ก็กลายเป็น เหมือนช็อกโกแลตชิพ สไลม์ช็อกโกแลตชิพ นี่เมื่อกี้พี่ก็ทำถึงขั้นตอนนี้เนาะ แล้วมันก็ยังไม่แบบยังไม่พองไม่ดูดน้ำก็ใจร้อน ใส่เม็ดแมงลักลงไปอีก ทีนี้แข็งเลยไง อ่ะ พี่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างสำหรับคนที่ทำไม่เป็น แล้วมันพังเป็นยังไงนะคะ <laughs> รอบนี้เราจะไม่พังแล้วนะจ๊ะ น้องๆช่วยเป็นกำลังใจให้พี่ด้วย หวังว่าพี่จะไม่โกะอีกแล้วนะ โอ้ยดีขึ้น มันดีขึ้น ตอนนี้เม็ดแมงลักก็เริ่ม เริ่ม เริ่ม เริ่มบวมน้ำนิดๆนะคะ ดูสิ มันก็ยังไม่เป็นอ่ะ เราต้องใส่เม็ดแมงลักเพิ่มอ่ะ คือก็กลัวว่าใส่เพิ่มแล้วมันก็จะไม่เป็นอีกอ่ะ เดี๋ยวเราจะพยายาม ใส่น้อยมาก ใส่น้อยมาก ฮัลโหล อย่าใส่เยอะ บอกว่าใส่น้อยๆ เดี๋ยวเถอะ ยังยัง ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้วค่ะ เอ้ย ถ้าสมมติว่าคราวนี้เสียอีก เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น สีเขียว เราก็ทำใหม่อีก วันนี้เราต้องทำให้ได้ค่ะ เราจะไม่ยอมแพ้ เฮ้ยพี่ว่ามันดีขึ้นนะพี่ว่ามีความพัฒนาจากเมื่อกี้ค่ะอุ้ยดีขึ้นค่ะมันดีขึ้นค่ะเดี๋ยวคนต่อไปเรื่อยๆก่อนนะ น้องๆมันดีขึ้น ดูสิ ไม่รู้ว่า เม็ดแมงลักน้อยไปแป้งน้อยไปหรือว่าน้ำน้อยไปแต่มันเหลวนะแป้งไม่น่าจะต้องใส่เพิ่มแล้วล่ะ มันไหลแล้วค่ะเอ้ยมันกลายเป็น monster แล้วเอ๊ะอุ้ยไหล <laughs> ตาย โอ้ยมันโอเค คิดว่าน่าจะเป็นแล้วนะสีสวยมากเลยอ่ะสีชมพู พาสเทลพาสเทลเหรอ อุ้ยน่าจะเหมือนของแม่ปุ๋ยแล้วนะ อุ้ยมันไม่ค่อยติดมือเท่าไหร่ด้วยนะ อุ้ยดี เอ๊ะได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วค่ะน้องๆอันเล็กไปนิดนึงแล้วว่าพี่กลัวพังแต่ว่าถือว่าโอเคนะเดี๋ยวพี่ลองทำสีอื่นด้วยดีกว่า แหมพอทำได้แล้วรู้สึกตื่นเต้นเดี๋ยวเอาสีออก เจ๋งอ่ะไม่ติดมือด้วยก็พอเล่นให้มันหนืดหนืดมือได้อยู่นะคะแต่พี่ไม่เคยเล่นสไลม์ที่เขาเล่นกันอ่ะก็เลยไม่อันนั้นดูเหมือนเขาจะยืดได้เยอะกว่านี้เนาะ ก็ยืดเหมือนกันแต่ว่ามันก็หนืดหนืด ก็ถือว่าโอเคนะ เล่นได้ไม่อันตรายค่ะ มันไม่ติดมือนะเนี่ย ดีงาม มีเหมือนเป็นลูกกระตาอยู่ในเนื้อสไลม์ หยีสไลม์ monster เฮ้ น้องๆก็ไปลองทำดูนะคะพี่ก็ลองทำตามแม่ปุ๋ยแล้วได้เป็นแบบนี้ก็สนุกดีค่ะ อันต่อไปจะทำเป็นสี ส้มแก้มือ นี่นะคะก็คิดว่าน่าจะได้แล้วนะเดี๋ยวลองเอาออกมานวดกันนะคะ แปลกเนาะมันไม่ค่อยติดมือเท่าไหร่นะนวดก่อน แสดงว่ามันก็อยู่ที่การใส่น้ำน้อยใส่แป้งเยอะใส่แป้งน้อยใส่เม็ดแมงลักอะไรด้วยนะคะ สีชมพูสีชมพูที่ทำไปเมื่อกี้แข็งแล้วค่ะ อันนี้เหนียวมากค่ะ ทำพอทิ้งไว้สักพักนึงมันก็จะแข็งอ่ะ สีนี้ไม่สวยเลยไม่น่าเล่นเลยอ่ะ นี่นะคะ มันก็ไปติดกันเรียบร้อยแล้วอ่ะเอาไม่ออกแล้วอ่ะถ้ายังไงวันนี้ก็ถือว่าทำสำเร็จแล้วนะคะถ้ายังไงอันนี้นะมันไม่อันตรายก็จริงแต่ว่าห้ามกินนะคะยังไม่สุกอ่ะเวลานั้นเขาต้องเอาไปต้มนี่มันยังไม่ได้ต้มมันก็กินไม่ได้นะคะแล้วก็ทำเสร็จต้องทิ้งเลยนะเพราะว่าเม็ดแมงลักเนี่ยมันน่าจะเสียเน่าเสียไม่สามารถเล่นได้มันน่าจะมีกลิ่นแน่ๆคือเล่นเสร็จปุ๊บต้องเอาไปทิ้งเลยนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ